สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่นอ้องเมื่อทุกคนเดจ้าสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจากมือนี้การช่วยหันพี่เกา่าลังจากน้องครบริษีไปสองสามมื่นพี่น้องเป็นไข่ไปเที่ยวไปส่งอันแนวขายแข็งฝนมืออันเจี๊ยบข้อละกันคนครก็เลยไปถ่ายคลิปมือนี้กลับมาถ่าย,ยาเลยพี่น้อง <c oughs> กำลังนั่งปิ้งติ้ง,งเป็ดอยู่ มาทาบพ,พี่น้องอีแม่ผลไปตลาดพเป็ดนอ้องพอนแล้วฝนตกพี่น้องไอเบอร์พเป็ดออกมาป้างแล้วแล้วก็นตกตกแบบนี้คู่มือพี่น้องพอนอันสองสามโมงแล้วก็ตกประมาณสี่ห้าสิบนาทีหลังเศร้า เป็นวัดพี่น้องเลยวอยทายคลิปเจ็บคอห้ากับใครเนี่ยต่ก็ะเปิดห้านคือเก่าหี่อนอกเปิดห้านคู่มือพอได้ขายอยู่พี่น้องเลยเมื่อวานนี่กาปิงเป็ดสองสามตวัวกับมืดมือนี้กะคว้วสามตัวอีกเบิรงนี้อะไรพี่น้องนี่ฝนยังหมดืดฝ้อนอยู่เมื่อวานนี่ค่ะตกประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เท่าแจ้งมาถึงฝากะอารอนอยู่กับร้านพี่น้อง กินขนมอยู่พี่พอกับไอ้กลางพืนอันไปอันขึ้นด่านพี่น้องขึน้นภูขึ้นไปหากินอากาศไอ้กลางคืนขึ้นไปถ่ายคลิปกันเลยพี่น้อง อาบ่าวกั้งผู้บ่าวไทยบ้านพี่น้องไอ้น้องคอนถุนเห็ดคลิปเข้าไปติดตามเลยเด้อพี่นออ้องเบียบเมื่อพี่น้องไอฝนฝ่าเมื่อกี้นี้พักเขาขไ <c oughs> ม่อดเลยฮนเมื่อกี้นี้ลมมาแห้งทั้งลมทั้งฝนม่ารักพี่น้องกินข้าวน้ำกันเส <c oughs> ียงฝนตกแข้งดี เป็ดตาเป็ดแล้วก็เอาตีเป็ดที่น่องมากินกับพี่แม่แล้วก็น่องอันนั้นไม่ได้กินน้องเขาทำเขาเที่ย่างเลยนี่สามโมงสี่โมงเขาเด้อ ตกนาชิบะขาดแล้วขององค์น,นี้ท้ากินก่อนมันะพี่น้อง <c oughs> ผมแทบผมเนี่มันตกเมียอันเลยเนาะปกติครับตกแต่ละหมือนคสามปีบนาทีพี่น้องมือนี้โดนโดนตกแต่ะสามโมงนั่งน,นั่งกินกักเนเยอะ ฝนเศร้าตกไปพีน้องออกมาปิ่งอยูนอ่นาะคลายไปลายตืบแล้วล <laughs> ายสุดแล้ว <c oughs> ลงานนหหมทัวร์หัวท่ววาดีนี่ ไปส่งน <Incre ased doorway Emmanuel> ้ำพี่น้องเดือดแดงจริงคันเพิ่นสั่งมานะกัไปส่งเมืตีนก็ได้หายเดือตีนนะเข็คไปหมดแล้วพี่น้องเป็ดสามตยังเหลือซํานี่ละพี่น้องนี่ได้อยู่ประมาณ3ามสุดส่วนตาเข้ากันนะ้ประมาณ สุดหนึ่งมือน,นีพอไอกลางมาอยู่นครอนกับอีแม่เห็ดสองคนเลยลุยสามตพี่น้องเลยกะไอ้กลางพื้นจดจดจสดเ,เียไยนะว้ใไห้เนาะเอาเลือจากบวงเอานามจากบวงอย่างนีะน,นะเอาน้าผาจากบวงเราพิดพี่น้องมาเอาเลือจากบวงนี่ส่วนโตปิ้งยังบ่สุดยังเหลือสามตอน รถชนีเลยพี่น้องพอดีเลยเรือปลาร้ายเดืปิดหันนอนแต่เว้นพี่น้องสว่งนี้นอนบ่คอยบ่คอยอียมเลย <c oughs> ปิดหันก็เดกแหละท้างมือใดอันูกค้นามนนั้นกินเบียร์แล้วกัเด็กตื่นสิบเอ็ดสิบสองโมง <c oughs> มือนี้นาจะบบูมีพี่น้องสวสนางมีทุกคนมาสื่อกับเพื่อนสั่งแล้วก็ไปส่ง กนะ็ปิดหานแล้วพี่น้องกับอีแมสสองคนขากับเมื่อเมื่อทายกันปิดหานเจ็บเครื่องตัวน,นี้กันสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องสองสิบสองโมงสำหรับสิจในน้องคอนแต่แตขอลาไปก่อนด้อพี่น้องพักฟองน้องคนสาวพนัพนไส่ไเลยด้อคกิจหนาฟองกันใหม่พี่น้องไปนี่